หนึ่งเดียวในประเทศไทยสายหมู่ต้องมาสักการะขอพรท้าวเวสสุวรรณนนะ้าทองคำเจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐีพระครูบ่าวชิรินพัทธมุนีเกจิดังเมืองสุพรรณบุรี เรียกได้ว,ว่าเป็นปฏิหารและความศรัทธามากๆสำหรับวัดเดิมนางจังหวัดสุพรรณบุรีที่สายหมู่ต้องไม่พลาดเขาสักการะขอผ่อนทาเวสุวรรณหน้าทองคำหนึ่งเดียวในประเทศไทยสาเหตุที่สร้างเป็นหน้าทองคำเนื่องจากหลังพิธีเททองหลอดทาเวสุวรรณแล้วท่านพระครูบาได้นิมิดฝันได้ยินเสียงดังขึ้นว่าคุณคุณใบหน้าฉันเป็นทองคำนะจึงเป็นปฐมเหตุให้สร้างทุกวันนี้ ผู้คนที่มีความศรัทธาต่างเดินทางมาสักการะไม่ขาดสายนอกจากการมาสักการะท้าวเวสสุวรรณนทองคาแล้วผู้มีความศรัทธายังเดินทางมาทําพิธีที่กําลังได้รับการพูดถึงในวงกว้างนั่นคือเจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐีกับท่านพระคู่บากวชิรินซึ่งเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ตำราวิชาโบราณเพื่อเสริมสร้างสิริมงคลมีคติความเชื่อว่า ฝ่มือทั้งสองข้างนั้นคือสิ่งสำคัญใช้จับเงินจับทองใช้ในการทำมาหากินเลี้ยงชีพค่ะเจริญทรอาตมาภาพพระครูปรัตวชิรินพัฒมุนีแห่งวัดเดิมบางอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีตามที่คุณโยมได้สอบถามอาตมาก็ต้องพูดที่ว่าบุคคลที่เขาประสบความสำเร็จ ถ้าพูดถึงเรื่องความขังก็คงจะขังที่คุณงามความดีมากกว่าและก็บุญกุศลที่แต่ละคนได้ทำมาการที่พระครูบาได้ให้กำลังใจญาติโยมโดยการนำสัพพวิชาโบราณคือการเปิดดวงเศรษฐีการเจิมเปิดดวงเศรษฐีเพื่อเป็นสิริมงคลมาให้ก็ทำให้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจโดยได้อัญเชิญยันครูนำวิญญาณดวงเศรษฐี มาเจิมให้กับบรรดาพุทธศาสนิกชนทุกท่านคนที่มาเจิมพระครูบาก็จะพูดเสมอว่าอาตมาเจิมให้หเจิมให้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจสองเจิมเพื่อเป็นสิริมงคลเจิมให้เป็นขวัญและกำลังใจก็คือว่าใครก็ตามที่ได้รับการเจิมจากพระครูบาไปแล้วจะต้องรู้จักขยันทำมาหากินขยันทำงานรู้จักจับจ่ายใช้สอย โอกาสที่จะรวยมันก็มีแต่ถ้าเจิมให้ไปแล้วไม่ทำมาหากินไม่ทำงานใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอย่างเช่นได้วันละ300ใช้วันละ3า0พันโอกาสรวยก็หายากอย่างนี้เขาเรียกว่าเจิมให้เพื่อเป็นปันและกำลังใจและเจิมให้มีสติ 2. เจิมให้เป็นสิริมงคลคือได้อัญเชิญยันครูนมว่ายันดวงเศรษฐี ซึ่งมีความเชื่อกันว่ายันนี้มีฤทธานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ตามตำรับตำราบโบราณว่าเปิดดวงชะตาเปิดโชคเปิดลาเปิดวาสนาบารมีอันนี้คือความเชื่อแต่โบราณมาก็ต้องขอชี้แจงอย่างนี้กล่าวถึงตำรับตำราบโบราณแห่งนี้เดิมทีเมื่อครั้งอัตมาภาพมาจําพรรษา อยู่ณวัดเดิมบางแห่งนี้ก็ได้มาพบเจอตำราโบราณซึ่งเป็นตำรับตำราเก่าของพระเดชพระคุณหลวงพ่อแบรนปาสาที่โกหลวงพ่อแบรนปาสาทิโกเนี่ยถ้าอาตมาจะพูดถึงเนี่ยท่านเป็นอดีตพระเกจิคณาจารย์ชื่อดังของจังหวัดสุพรรณบุรีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นพระมหาเทระผู้มีบารมีธรรมแล้วก็ เก่งในด้านสัพพวิชาอาคมดังใจเห็นได้ว่าลูกศิษย์ของพระเด็พระคุณหลวงพ่อแบนเนี่ยก็มีคือหลวงพ่อปวยแห่งวัดโคศีตารามแล้วก็หลวงพ่อมุ้ยวัดเดินดอนไล่ซึ่งอาตมาเกิดไม่ทันยุคข,ของพระเด็จพระคุณทั้งหลายท่านแต่ได้มีบุญวาสนาได้ศึกษาจากตําราบโบราณเก่าที่วัดเดิมบาง<ๆ>ก็ได้ไปพบเจอยันนี้ขึ้นมาก็เลยนำมาเขียนยันใหม่ว มาถึงก็ทําพิธีบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาครูบาอาจารย์แล้วก็นํามาเขียนอักขาระเรขยกยันเรียกรูปเรียกสูตรเรียกนามสนทิยันว่ายันดวงเศรษฐีก็เลยนํามาเจิมให้กับบรรดาพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาที่วัดทุกวันนี้ มาจัดตั้งอยู่ที่วัดแห่งนี้ท่านมาได้ยังไงคะกล่าวถึงการจัดสร้างท้าเวสวรรหน้าทองคําองค์นี้มีประถมมบทคือย้อนไปเมื่อปีพุทธศักราช2565อตมาภาพได้สนทนาแล้วก็เรียนปรึกษากับพระเด็พระคุณหลวงพ่อพระปูสุวรรณปุญญารักษ์หลวงนาเจ้าวาดว่าเออท่านอยากจะได้ ท้าเวสวร์นเอาไว้ให้บรรดาประชาชนชาวบ้านได้กราบไหว้ขอพรอกันซึ่งในครั้งนั้นอัตมาภาพก็ได้รับอาสาว่าเดี๋ยวผมกับคณะลูกศิษย์จะจัดสร้างเททองหรอถวายให้ก็ได้ประกอบพิธีเททองรอในวันที่6พฤษภาคมพุทธศักราช2565ซึ่งวันนั้นตรงกับขึ้น6ค่ำเดือน6พอดีประกอบพิธีเททองรอขึ้นมาหลังจากท่าน คณะช่างได้ทําการหล่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราต้องพูดถึงคนนี้ว่าเดิมทีเนี่ยพระคุบาไม่ได้มีเจตานาจะทําใบหน้าท่านเป็นทองคําก็จะเป็นเหมือนองค์ท้าเวสสุวรรณทั่วๆไปแต่พระคุบาขอพูดถึงเรื่องความขวัญหรือคุบาอาจารย์บางท่านอาจจะเรียกว่าบุพนณิมิตซึ่งเกิดขึ้นกับอตมาภาพ ก่อนที่จะไปตรวจงานองค์ท้าเวสุวรรณก่อนที่คณะช่างจะมาส่งซึ่งวันก่อนที่จะไปเนี่ยตกกลางคืนเวลาประมาณตีสี่กว่ากในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าบุพพนิมิตรหรือเทพสังหอนคือเทวดามาดนจิตดนใจเราได้ยินเสียงสะท้อนแววเข้ามาในหูพระครูบาว่าคุณคุณหน้าผมเป็นทองคำ หน้าผมเป็นทองคำย้ำอยู่สามครั้งด้วยกันอตาตมาก็มานั่งวิเคราะห์พิจารณาดูหลังจากสวดมนต์ทำวัดเสร็จเสียงที่เราได้ยินนี้มันเป็นเสียงแว่วของอะไรนะแล้วก็มาพิจารณาดูอีกทีหนึ่งว่าหรือว่าวันเนี้เราจะเดินทางไปตรวจงานเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ช่างจะมาส่งขององค์เท้าเวสุวรรณก็เลยคิดว่าคงจะเป็นเสียงท่าน ก็ไปถึงก็เลยตรวจงานเสร็จเรียบร้อยก็เลยให้ช่างเนี่ยบอกช่างช่วยบุใบหน้าปิดทองคําของท้าวเวสสุวรรณองค์นี้เป็นทองคําทีได้ไหมช่างบอกว่ามันจะแปลกตาหรือเปล่าครับพระคุบาพระคุบาบอกไม่เป็นไรอรกยมทําตามที่พระคุบาพูดนี่แหละก็เลยเกิดมาเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคําเป็นต้นมาหลังจากนั้นพอเชิญมาประดิษฐานที่วัดเดิมบาง ตั้งแต่วันที่ท่านมาถึงวัดตราบจนเท่าถึงทุกวันนี้ก็มีประชาชนจากทั่วสารทิศเดินทางมากราบว่าถ้าคุณโยมพิจารณากันดูดีๆนะว่าท้าเวสสุวรรณตนนี้ไม่ได้สร้างขึ้นมาตามกระแสทั่วไปเป็นช่วงหลังแล้วที่หลังจากมีการบูมเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายมูเรื่องท้าเวสวุวรรณของเราเพิ่งเริ่มสร้างเมื่อกลางปี65นี่เองแต่ก็ สร้างด้วยความศรัทธาเพราะท่านก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเทพในพระพุทธศาสนาก็เลยสร้างไว้ให้บรรดาพุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้ขอพอรกันเพื่อเป็นสิริมงคลเป็นขวัญกำลังใจก็เอาถึงวัตถุมงคลผ้ายันอตมาต้องขอเล่าชี้แจงดังนี้ว่าโดยปกติพระครูบาไม่ค่อยได้ทำวัตถุมงคลออกในนามของตัวเองเท่าไหร่ก็ พอมาหงหลังมีญาติโยมเดินทางมาเจอมือกันมากทุกคนก็อยากจะได้วัตถุมงคลของพระครูบาเอาไว้สการะบูชาในครั้งแรกได้ทำเป็นวัตถุมงคลคือผ้ายันพยาคุดทำมาทั้งหมดรวมๆกันเนี่ยเกือบ2,000 20, มื่นผืนแต่ส0 0 0มผืนเนี่ยเราบอกว่าไม่ได้ให้บูชาทั่วไปนะเอาไว้ตอบแทนน้ำใจญ,ญาติโยมที่เดินทางมาสร้างกุศล ใครมาเจิอป่อมือพระคูบาก็มอบให้เป็นที่ระลึกไปก็ใช้ระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนหมดหลังจากนั้นพอพยันพยาคุดหมดมก็ไม่ได้ทำลูกศิษย์ก็อยากจะได้อีกก็เลยจัดสร้างเป็นพยันเกาะแก้วขึ้นมา <c oughs> ยันเกาะแก้วคือยันอะไรเป็นยันที่อาตมาภาพได้ทำการยกครูบูชาครูบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุบาอาจารย์ ถูกยันขึ้นมาแล้วเรียกรูปเรียกสูตรเรียกนามยันนี้ว่ายันเกาะแก้วมีฤทธานุภาพตามความเชื่อในอักขระเรขยกยันเนี่ยก็คือหนึ่งป้องกันภัยเมตตามหานิยมโชคลาภอันนี้คือด้านศรัทธาความเชื่อนะพระยันเกาะแก้วจะมีลักษณะแบบนี้คุณโยมจะมีลักษณะแบบนี้ พระโคบาจัดสร้างพยันเกาะแก้วรุ่นนี้มาทั้งหมดจำนวนสี่สีด้วยกันสีละหนึ่งหมืนห้าพันผืนซึ่งได้ปลุกเสกไปเมื่อวันที่15กันยายนที่ผ่านมาปัจจุบันสีเขียวหมดแล้วแต่ก็เปิดให้ร่วมกุศลสีชมพูอยู่คือใครมาวัด มาร่วมกุศลกับระครุบาก็จะได้พยันเกาะแก้วนี้เป็นที่ระลึกยันเกาะแก้วนี้แต่ละสีจะมีฤิทานุภาพความเชื่อนะที่แตกต่างกันออกไปสีเขียวโบราณเรียกว่าเขียวเหนียวซับหรือดึงดูดโชคลาภส่วนสีชมพูเป็นสีแห่งความเมตตามหานิยมมีความเชื่อกันว่าใครที่จะไปติดต่อเจรจาการค้าการขายธุรกิจการงานใดเนี่ยให้พกพาสีชมพูไป ส่วนสีเหลืองเหมาะสำหรับพกติดรถหรือว่าเดินทางไปไกลๆแค้วคาดปลอดภัยจากพยานอันตรายส่วนสีแดงมีพุทธคุณเกี่ยวกับด้านโชคลาภความปังต่างๆต,ตามแต่ที่คนจะอธิษฐานขอพรอ,อันนี้คือทัศนคตินะทัศนคติความเชือ่อความศรัทธาแต่โดยรวมแล้วยันเกาะแก้วนี้ก็มีพุทธคุณ โดดเด่นในด้านแค้วคลาปลอดภัยเมตตาโชคลาภรวมเหมือนกันขึ้นอยู่ที่ว่าแต่ละสีนั้นจะโดดเด่นทางด้านไหนยันเกาะแก้วนี่คือตัวยันคืออยู่ตรงนี้ตรงกลาง,งเป็นยันเกาะแก้วมีฤิธานุภาพด้านป้องกันภัยอย่างที่ได้บรรยายให้คุณโยมฟังเป็นยันคูที่พระคุบาจะใช้เฉพาะเวลาไปเจิมบ้านเจิมสำนักงานร้านค้าร้านขายต่งตางๆพระคุบาก็จะใช้ยันเกาะแก้วนี้ ไปเจิมให้กับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่มีความเคารพศรัทธ,ธาก็ชี้แจงให้ทุกท่านฟังเจริญพรกล่าวถึงอันศรัทธ,ธาความเชื่อทุกคนมีได้ด้วยกันทุกคนแต่ทุกคนจะต้องประกอบไปด้วยสติและปัญญาคือการพิจารณาไม่ว่าเราจะศรัทธ,ธาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามเราต้องใช้สติปัญญาของเราพิจารณาไต่ตอง เพื่อความรู้ของเราศรัทธาความเชื่อนี้เป็นสิ่งที่เกิดได้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นด้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์การกราบไหว้ขอพรก็ดีหรือจะเป็นการมูมาเจิมเสริมสร้างสิริมงคลก็ดีแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็อย่างที่พระครูบาได้บอกไปแต่เบื้องต้นคือว่าทำเพื่อเป็นการเสริมสร้างกําลังใจเสริมสร้างสิริมงคล ส่วนใครจะเกิดโชคเกิดลาภเกิดความสำเร็จนั้นขึ้นอยู่ที่บุญบาร,รมีวาสนาของแต่ละคนพระคุบาเนี่ยทำให้ไปเหมือนหมดทุกคนยกตัวอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นการเสกโฉนดที่ดินเจิมความมือรดน้ำมนต์ถามว่าเจิมให้ไปแล้วบางคนก็โชคดีบางคนก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็มีมันอยู่ที่อะไรอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนปุปปมาดังว่าถ้าใครก็ตาม มีบาปภากรรมเก่าติดตัวมามากในชาติปางก่อนบุญที่ทําอยู่ก็ยังไม่ให้ผลแต่ถ้าบุคคลใดก็ตามบาปภากรรมเก่าหรือกรรมเก่าเบาบางลงไปบุญที่ทําอยู่ก็ย่อมให้ผลความสําเร็จก็ย่อมเกิดกับบุคคลผู้นั้นได้ง่ายกว่าก็ชี้แจงให้ฟังดังนี้จเจริญพรบรรดาพุทธศาสนิกชนทุกท่าน อาตมาอันดับแรกก็ต้องขออนุโมทนากับบรรดาพุทธศาสนิกชนศิษยานุศิ์ทุกท่านที่เดินทางมาวัดก็อยากจะบอกทุกท่านว่าปัจจัยทุกบาททุกสตังที่คุณโยมร่วมกุศลมาที่วัดเดิมบางอาตมาภาพและคณะสงฆ์นั้นไม่ได้ถือว่าเป็นของส่วนตัวแต่เป็นของที่เกิดขึ้นแก่สงก็นำปัจจัยนั้นไปก่อสร้างเสนาสนะ เพื่อใช้ประโยชน์ส่วนรวมในพระพุทธศาสนาดังคุณโยมจะเห็นได้ว่าการก่อสร้างการพัฒนาภายในอารามวัดเดิมบางโดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสวรรณบุญญารักษ์ลวงนาเจ้าอาวาสและก็อัตมาภาพพร้อมด้วยคณะสงฆ์ก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเชกเช่นตอนนี้ด้านบนพิพิธภัณฑ์เรือนไทย ก็ได้จัดสร้างสาราเรือนไทยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช้งบประมาณกว่า2ล้านบาทใช้ระยะเวลาการสร้างเพียง25วันเท่านั้นและก็ส่วนด้านล่างกำลังก่อสร้างอาคารเรือนรับรองถามว่าเอาไว้รับรองใครก็เอาไว้รับรองญาติโยมพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาวัดจะได้มีที่หลบแดดหลบลมหลบฝนก็กำลังดำเนินการกรา่อสร้างอยู่ซึ่งใช้งบประมาณ3ล้านบาทเสร็จ ตอนนี้ก็กําลังดําเนินการก่อสร้างซึ่งประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ไปเมื่อวันที่12สิงหาคมที่ผ่านมาปัจจุบันระยะเวลาเพียงเกือบ2เดือนก็กำลังขึ้นโครงหลังคาแล้วทั้งนี้และทั้งนั้นอตาตมาก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจบรรดาพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาวัดด้วยกันทุกคนทุกท่านที่ว่า มาช่วยการสร้างวัดวาอารามพัฒนาประวัพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่พระพุทธศาสนาสืบต่อไปและต่อมาก็ต้องขอฝากข่าวงานบุญงานกุศลของทางวัดเดิมบางด้วยวันที่26สพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ทางวัด โดยคณะกรรมการวัดได้จัดงานทอดกรถินสามัคคีประจำปีซึ่งเป็นงานบุญใหญ่ในบวรพระพุทธศาสนาบุญกรถินนี้จัดว่าเป็นการทานปีหนึ่งทำได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรศรัทธาทุกท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญโดยทั่วกันแล้วก็อีกประการหนึ่งพุทธศาสนิกชนติดท,ทั้งหลาย ที่สอบถามมามากว่าพระครบาจะอาบน้ำมนต์อีกครั้งเมื่อไหร่ซึ่งปกติพระครบาก็จะอาบให้ทุกวันแต่ในช่วงเข้าพรรษานี้งดอาบสามเดือนแล้วก็ได้ดูเลิกดูยามวันมงคลแล้วว่าวันอาทิตย์ที่สาธันวาคมที่จะถึงนี้จะประกอบพิธีอาบน้ำมนต์ดวงเศรษฐีก็ขอเชื้อเชิญญ,ญาติโยมทุกท่าน มาร่วมอาบน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลและก็เป็นขวัญกำลังใจก่อนจะรับปีใหม่โดยพร้อมกันผู้เข้าร่วมงานก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นบูชาครูตามกำลังศรัทธาย้ำวัดเดิมบางนี้ไม่มีการเรียกร้องค่าครูใดๆทั้งสิ้นทุกคนมาวัดมีสิทธิ์เท่าเทียมทัดเทียมกันทั้งหมดบูชาครูตามกำลังศรัทธาก็ขอเจริญพรชี้แจงให้ทราบโดยทั่วกัน อาตมาภาพก็ขออนุโมทนากับบรรดาพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่รับดูรับชมรายการต่างๆนี้ขออ้างอิงอำนาจบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรตยอันมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์บารมีธรรมพระเดพระคุณหลวงพ่อแจม่มหลวงพ่อแบนหลวงพ่อกลวยหลวงพ่อถนอมและครูบาอาจารย์ทุกท่าน อีกทั้งบารมีแห่งมหาเทพเทวาองค์ท้าเวสุวรรณน้าทองคำและบารมีแห่งองค์ท่านพ่อพญาคุธและองค์นาคราชทั้งหลายตลอดจนถึงเทพพยาดาที่คุณโยมบูชาแล้วด้วยดีขอจงรวบรวมกันเป็นตบะเดชะเป็นภารวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลประทานพรให้คุณโยมทั้งหลายประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญความเจ็บจะได้ความไข่ยังมีคิดปรารถนาสิ่งใดขอสิ่งนั้นจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จสมโ,มโนรถความปรารถนาด้วยกันทุกคนทุกท่านเทินขอเจริญพร